ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมพาทุกท่านไปทำการเปลี่ยน ยางรองโซ่สเตอร์นะครับของ ตระกูลยามาฮ่านะครับในตระกูลสปาร์ค 115i ฟินจูปิเตอร์นะครับก็จะมีหน้าตา เหมือนกันกับตรงนี้นะครับทุกท่านอันนี้ก็คือเราประกอบเข้าไปให้ ดูแล้วเดี๋ยวเรามีวิธีการ ประกอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้เราหาวิธีประกอบให้ ดูเป็นแนวทางก่อนเดี๋ยวเราจะถอดออกมาแล้วทำการประกอบให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งสืบเนื่องมาจากเรื่องของ ยางรองโซ่ราวลิ้นนะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้มันแหว่งไปเห็นไหม ตรงนี้มันแหว่งออกไปนะครับมันแหว่งออกไปเนี่ยนะนั่นหมายความว่ามันสึกหรอถ้ามันสึกหรอออกไปแล้วนะตรงนี้ โซ่นะมันจะคูดกับสวิงอาร์มมันจะทำให้สวิงอาร์มของเราทะลุ ขาดมีเสียงดังนั่นเองนะเพราะว่าปลายมันหายออกไปตรงนี้นะครับทุกท่านนะไม่รู้ว่ามองเห็นชัดกันหรือเปล่าตรงนี้นะมุมนี้นะ นี่มันหายออกไปตรงนี้ จริงๆมันต้องเป็นแบบด้านล่างเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้แต่มันหายออกไปเนี่ยเห็นไหม ตรงปลายนิ้วโป้งเนี่ยปลายนิ้วชี้เนี่ยมันหายออกไปนะครับทุกท่านเอาดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเลยนะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้ยางรองโซ่ตัวนี้ที่ซื้อมาใส่เนี่ยนะครับ มันเป็นของแท้นะครับมันเป็นของแท้เราไปสั่งมาตัวหนึ่งก็ไม่กี่สิบบาทหรอกนะครับทุกท่านนะเราก็ จัดไปตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวดูวิธีการประกอบเดี๋ยวขอถอดออกมาก่อนนะครับผมลำดับต่อมาก่อนที่เราจะทำการประกอบเพื่อนๆก็จะเห็นตาตุ่มตรงนี้เห็นไหมทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างให้เราทาจระบีเข้าไปก่อนนะ ทาจระบีเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนำไปคล้องกับสวิงอาร์ม นำไปคล้องเข้ากับสวิงอาร์มนะ เมื่อเราคล้องเข้ากับสวิงอาร์มแล้วนะครับ เวลาเราคล้องเนี่ยเราตัวนี้หันเข้าด้านในนะคล้องกับสวิงอาร์มในลักษณะเป็นตัว C แล้วเอามาคล้องคล้องเดือยข้างล่างเนี่ยมันจะมีตะขอให้คล้องเดือยข้างล่างอยู่คล้องเดือยก่อนประกอบด้านล่างก่อนนะ แล้วประกอบด้านล่างเสร็จนี่คล้องเดือยเข้าไปนะยังไม่ต้องไปดันบูทเข้านะทีนี้เราก็มาทำการประกอบด้านบนเหมือนกันเลย หลังจากนั้นก็มาคล้องด้านบนเหมือนกันเลยนะจัดเข้าไปลึกๆเลยนะตรงนี้มุมนี้ นะครับนี่มุมของเพลาสวิงอาร์มยัดเข้าไปลึกๆเลย นะเข้าไปติดโครงนะแล้วก็คล้องด้านบนเมื่อเราทำการ คล้องด้านบนเสร็จสับเรียบร้อย นะครับเมื่อเราคล้องด้านบนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาเดือยลงรูนะหลังจากนั้นก็ค้อน กับด้ามตัวทีเคาะให้มันลงหลุมไปก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการเอาค้อนมาเคาะก่อนนะ อันนี้เราจะใช้เป็นตัวทีเคาะกระแทกลงนะครับทุกท่าน เคาะกระแทกลงเลยนะ อาจจะลงยากสักนิดนึงนะครับ กลัวโดนสีรถด้วยสินะครับเดี๋ยวมันก็ลงนะครับใจเย็นๆเคาะไปเคาะมาเดี๋ยวก็ลงนะ ตอนนี้อากาศมันเย็นด้วยแหละมันก็อาจจะลงยากสักนิดนึง นะครับ เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงนะใจเย็นๆ เคาะไปเคาะมาเดี๋ยวก็ลง ตีระวังด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวขาด นะลงไปเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวก็ต้องตอกข้างล่างขึ้นเหมือนกันนะก็ เสร็จแค่นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการตอกข้างล่างนิดนึง นะอันนี้ค้อนเคาะโดยตรงเลยก็ได้ นะ กลัวโดนกล้องก็กลัวโดน เอาแค่นี้แหละนะครับเพื่อนๆ